ลูกค้าบริษัท ICONSIAM จำกัดครับ และอีกหนึ่งท่านครับ ขอเรียนเชิญคุณปันนิตาวรรณโกวิทท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการตลาดบริษัท ICONSIAM จำกัด ได้ร่วมถ่ายภาพนะครับกับคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับนางสงกรานต์ ICONSIAM ประจำปี 2568 รวมถึงน้อง
น้องแอบิเกลนะ
เอบิเกลด้วย ยังฉีดน้ำอยู่ เดี๋ยวให้ฉีดน้ำไปก่อนเดี๋ยวให้ฉีดน้ำไปก่อน สงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำเนี่ยถูกแล้ว
ใช่เราต้องชุ่มฉ่ำนะคะ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลที่ให้เราได้อิ่มอกอิ่มใจนะคะ สนุกไปด้วยกัน น้องเกลก็เปิดให้เราก่อนเลย
เล่นก็คือเล่นจริงๆฮะนี่
นะคะ ใช่ จะได้ชวนทุกคนให้มาเล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขอ
ทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องเอบิเกลของเราหน่อยนะครับ
เสียงปรบมือ
นี่มาแล้วมาแล้วลูก
เก่งมากค่ะวันนี้
ไปแล้วนะฮะ <laughs> อุ้ยแต่น่ารักนะแบบ ลงแล้วโดนตกไปแล้วอีกหนึ่งคนตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เห็นโหความน่ารักของน้องรู้สึกว่าเหมาะมากๆนะคะ กับนางสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะรู้สึกม่วนอกม่วนใจมากเลยค่ะ
นะครับเป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะครับที่มาร่วมกันนะครับใน ริ้วขบวน นางสงกรานต์ของเรา อุ้ยอุ้ย น้องเกลกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะ อะไรนะ
มีพี่
เขียวเขียวอ๋อชอบลิง
โอ้
ครูไก่บอกชอบลิงเลยต้องให้ลิงมาคุยด้วย
เดี๋ยวพี่ลิงมาถ่ายภาพรวมกันนะคะ
นี่ต้องให้พี่ลิงดูแลฮะนิ่งเลยเห็นไหมนิ่งเลย ดูทรงแล้วนี่ต้องมีหนุมานเป็นของตัวเองแล้วนะครับ <laughs> นี่เอาโหนั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าพร้อมพร้อมพร้อมค่ะ
มือขวาทรงจักรมือซ้ายทรงสัง นี่
มองกล้องยิ้มหวานๆนะคะ
เก่งมากครับเก่งมาก ยิ้มหวานๆมองกล้องด้านหน้าได้เลยนะครับ นี่ โยกได้ลูก เห็นไหมโอ้ลูกนี้ให้ลิงขึ้นมาคุยด้วยตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ เราต้องไปเกณฑ์หนุมานมาตั้งแต่แรกแล้วตอน